ธรรมชาติหมู่บ้านทางไปบ้านกองลองามทุกหมู่บ้านเลยพี่น้อง อันนี้แม่นทางเข้าบ้านแก้งเมืองคูนคำครับ โอ้ลุยฝนเมืองแล้วบ้านนี้พี่น้อง ฝนตกแดดออก หยุดฝนที่บ้านแจ้ง ฝนกระตกลุงก็กินน้ำพี่น้อง ทางเข้าบ้านแก้ง เมืองคูนคำแขวงคำม่วน รอบกองไฟทริปแรกของปีครับพี่น้องหลังจากที่ไปลุยฝนมาหนาวขนาดเลยพี่น้องหนาวถึงใจเลย อาหารแลงของมื้อนี้ครับเราจะกินปิ้งไก่แคมปิ้งครับ ที่บ้านกองลอครับพี่น้องนี่ครับ เราจะกินไก่เป็นโตเลยพี่น้อง
เอาไปจะน่าไปแดกแค่
โอ้พี่น้องครับคุยเพลินน้องครับ เป็นไก่ดำแล้วครับพี่น้อง
<laughs> สุกหน่อยหนึงละปาดให้สุกไวๆใกล้หมดโตเนาะ
ปิ้งไก่ทาปลาแดกครับ สูตรเด็ดที่ประเทศลาวพี่น้อง เข้าเนื้อเข้าหนังเข้าทุกอย่างเลยพี่น้อง
กลางคืนฉันนอนดูดาว ตื่นเช้าชมทะเลหมอก สายรุ้งอยู่บนท้องฟ้า งามตาสุดขอบฟ้าไกล
โอ
สุก
ชื่น้ใจแสน
ไก่สุกแล้วครับ
ยังยากเกิน
รา
ไก่
จิบ
บ่ยากคนยังหนุ่มอยู่กินได้อยู่
ชาฟังเสียงเร
<laughs>
ไร
เอาเลยเนี่ยสุกแล้วเนี่ย
ยังบ่เฒ่านะสุกแล้วครับปิ้งไก่ครับพี่น้อง
เอาเลย
เมนูแซ่บครับ
แต่ใจไม่เคยหยุดเหงา ความทุกข์ทุกสิ่งโยนทิ้งทุกอย่าง ปล่อยวางแล้วเดินออกไปเติมแรงพลัง
โอ้
ดัง
อืมสุดยอด
ไฟ สุขใจกับการเดินทางความทุกข์ทุกสิ่งโยนทิ้งทุกอย่าง
แซ่บหลาย
ปล่อยวา แล้วเดินออกไป เติมแรง
อาหารแรกของเขาครับ ลาบปลาตองครับ
ฝันที่
เมนูเด็ดครับ ปิ้งไก่
สุขใจกับการ
อาหารแลง
เจียวมะเขือครับ
กับแม่โขงออนทัวร์
แซ่บแซ่บแซ่บ เจียวแซ่บขนาด
มันหามบ่
โอ้ น้องชายได้ปลาหลายบ่
เอามาเอามาเอามามา
เดี๋ยวพอกินเนาะ โอ้หากินเก่งไหม ใส่หามึงเลย
ได้ค่อย
รวยซิว ปลาโถไปน้อง ปิ้ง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 
บ่ได้
เขาเมาแล้วตำนั่นเดียวเนาะ
อืม ตำตำ
บรรยากาศยามเช้าเฮือนพักคำเจริญที่บ้านกองลอครับ คืนละ หนึ่งแสนแปดหมื่นกีบ เตียงเดี่ยว เตียงคู่อยู่ที่ สองแสนกีบต่อห้องหนึ่งครับพี่น้อง บรรยากาศเป็นที่พักอยู่ริมทุ่งนาเลยตอนเช้า วิวธรรมชาติงามหลาย แล้วก็ได้เห็นหมอกนำครับพี่น้องในเช้าของทริปนี้ที่บ้านกองลอเมืองคูนคำอากาศเย็นเลยครับพี่น้องครับ นี่คือที่พักวิวหลักล้านครับพี่น้อง ระหว่างการเดินทางมาเที่ยวที่ถ้ำกองลอเมืองคูนคำซึ่งเป็นถ้ำน้ำลอดขนาดใหญ่พี่น้อง เมื่อคืนนี้เขาก็รอบกองไฟแคมปิ้งกินปิ้งไก่และก็เบิ่ง เจ้าของที่พักคำเจริญเพิ่นตำข้าวเหมาให้เบิ่งพี่น้องครับซิมเบิ่งก็แซ่บดีแล้วก็นุ่มพี่น้องครับเฮ็ดไว้กิน ของชาวบ้านในแถบนี้พี่น้องครับ เบิ่งบรรยากาศหมอกนี่ไหลไปตามภูเขางามหลายพี่น้อง แถวบ้านอ้อ บ้านนากลางบ้านแก้เมื่อวานนี้ตอนแลงฝนตกก็เลยให้มื้อนี้โชคดี ได้ชมทะเลหมอกไหลไปตามห้องภูเขาแล้วก็แถบนั้นก็จะมีแม่น้ำหินบูนไหลผ่านหมู่บ้านครับพี่น้องครับ ธรรมชาติของเช้านี้วิวงามหลายพี่น้อง ที่พักคำเจริญนี่จะมีเปลเฮาได้นอนชมวิว หลังระเบียงห้องพักพอพี่น้องบรรยากาศดีหลายพี่น้อง ในช่วงหน้าหนาวจะเป็นช่วงไฮซีซั่นบอนนี้ฝรั่งต่างชาติจะมาเที่ยวตามเส้นทาง Laos Loop ครับพี่น้องครับมาหาชมธรรมชาติและก็ลอดถ้ำกองลอครับ ชาวบ้านปั้นข้าวพอดีครับ ป้ากองเข้าไหมบักใหญ่ไหม ทางแม่พี่น้อง นวดเข้าสีเข้าพี่น้อง เข้าไม่ บุญช่วงเฮือบ้านแก้งเมืองคุณคำ มาแล้วมาแล้ว ไอ้แข่งเรือจากคนไทย หกคนเนาะโอ้ม่วนเนาะ ป้าม่วนหลายเจ้าเสียบ้านไหนเจ้าฮะ นากลางเนาะ บรรยากาศงานแข่งขันเรือพกฝีพายที่บ้านแก้งเมืองคุณคำแขวงคำม่วนครับพี่น้อง โอ้ยบรรยากาศหมดไหล เมื่อกี้แม่น รอบซิงพอดีเลยครับพี่น้อง สนามแข่งเรือแบบวิวงามขนาดเลยครับ
เสียงเพลงตดตรงจากภาคอีสาน จับแค่มาเป่าเจ้าไรมันมัน สีซอประสานงานบุญบ้านไทย บึดจำบึดจำบึดจำบึดบึดจำบึดจำบึดจำบึดบึดจำบึดจำบึดจำ
โอ้ แซ่บบ่ <laughs> ชาวนากินข้าวครับมาเกี่ยวข้าว บ่ได้เนาะ
บ่ได้
เป็นเคยมากับบ่จัก
ฉันชอบเดินป่า ขึ้นเขาเที่ยวทำช้าๆในฤดูฝนมันชุ่มฉ่ำเดินตามทางรักของเรา เสียงน้ำตกกระทบหิน กลิ่นดินแสงสดชื่น แสงแดดลอยผ่านหมอกใจล่องลอยอยู่ในความสุข ไปหาความฝันกลางป่ากับแม่โขงออนทัวร์ เธอและฉันไปด้วยกัน เด้อพี่น้องไม่กลัวฝน เดินทางไปตามเส้นทางรักในธรรมชาติไม่หายเสียงนกเพลงไพหวาน หัวใจมันหวั่นไหว ไปเที่ยวกลางป่าเขา ใจเรายังคงสดชื่น สายหมอกพาความฝัน อยู่กลางป่างดงาม ไปเที่ยวกลางป่าเขาใจเรายังคงสดชื่น สายหมอกพาความฝันอยู่กลางป่างดงาม